สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับแฟนๆรายการ อีกเช่นเคยฮะในช่องนำเสนอ แล้วก็ ยังเป็นช่องที่ซื้อเหรียญเข้า บางชนิดราคานะฮะเราก็จำหน่ายขายออกสำหรับเหรียญที่ผลิตน้อยหายากที่วงการนักสะสมหรือ ประชาชนนิยมเก็บสะสมเนี่ยทางวงการนิยมเล่นหาอะไรประมาณนั้นนะฮะ ป.ปลาก็จะรับซื้อเข้าประกาศรับซื้อเข้ามาแล้วก็จำหน่าย ขายออกให้กับ ประชาชนชาวไทย ที่ยังไม่มีเก็บสะสมฮะเพราะว่าบางเหรียญบางบางชนิดราคาก็เป็นเหรียญผลิตน้อยหายากฮะเมื่อเป็นเหรียญหายากเนี่ยก็จะ เป็นที่ต้องการ ของบรรดาชาวนักสะสมไม่ว่าจะเป็นระดับมืออาชีพหรือว่าประชาชนชาวบ้านนะฮะ ท่านผู้ชมฮะ คลิปนี้ นี่คือเหรียญที่ระลึกฮะ ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี กาญจนาภิเษกของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะฮะ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ครบนะท่านผู้ชม แต่ป.ปลานั้นได้นำ เหรียญจริงมาทำให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่ามีแฟนๆรายการนั้นฝากถามกันมาค่อนข้างมากฮะว่าสำหรับเหรียญ กาญจนาภิเษกแล้วกันท่านผู้ชมเหรียญกาญจนาภิเษกยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทไล่มาจนถึงสิบบาทเนี่ยช่องป.ปลาประกาศรับซื้อแล้วหรือยัง บางคนก็อยากทราบจำนวนการผลิตเพราะว่าบอกว่าเป็นเหรียญที่หายาก เป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ยากนะฮะ เรียน ท่านผู้ชมแบบนี้นะฮะคือเหรียญสำหรับเหรียญที่ระลึกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ วาระต่างๆถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะหาพบเจอได้ยากฮะในระบบหมุนเวียนนะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเท่าที่ป.ปลาสังเกตนะฮะ แล้วก็ศึกษามา คือเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาเท่าไหร่วาระอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เมื่อกองกระสาบปล่อยแรกเนี่ย ปล่อยออกมานะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะถูก บรรดาชาวนักสะสมเนี่ย ไปแลกมาเก็บไว้ก่อนฮะ ส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมจะแลกไปเก็บมาไว้ก่อน จะไม่เหมือนเหรียญหมุนเวียนทั่วไปท่านผู้ชมเหรียญหมุนเวียนเนี่ยเขา จะไม่นิยมไปแลกไปเก็บมาสะสมใช่ไหมฮะ แต่สำหรับเหรียญที่ระลึกชนิดราคาต่างๆวาระต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูกแลกมาเก็บฉะนั้นประชาชนชาวบ้านหรือนักสะสม ที่ไม่ถึงกับเป็นมืออาชีพจริงก็เลยจะมองว่าเป็นเหรียญที่หายากฮะ แต่สำหรับ นักสะสมหรือว่าช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยก่อนจะประกาศรับซื้อนะท่านผู้ชมเขาจะ ไปหาข้อมูลจำนวนการผลิต แล้วถึงจะมาทำการประกาศรับซื้อนะฮะ อย่างเช่นวันนี้ปอปาจะมาบอกจำนวนการผลิตที่แฟนๆรายการสงสัย เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ หนึ่ง บาทไล่มาจนถึงเหรียญสิบ บาทกาญจนาภิเษกนะฮะ ว่าผลิตออกมาเท่าไหร่แล้วคลิปนี้ดูนะฮะว่าช่องปอปานั้นประกาศรับซื้อ แล้วหรือยังแล้วประกาศรับซื้อเหรียญกาญจนาภิเษกรุ่นไหนนะฮะ เรามาเริ่มอันดับแรกก่อนนะท่านผู้ชมเราเริ่มที่เหรียญยี่สิบห้า สตางค์ฮะ เหรียญยี่สิบห้า สตางค์กาญจนาภิเษกนะฮะ มียอดจำนวนการผลิตนะท่านผู้ชมมียอดจำนวนการผลิตเนี่ย หนึ่งร้อยล้านแปดแสนเหรียญเลยทีเดียวท่านผู้ชมหนึ่งร้อยล้านแปดแสนเหรียญนะฉะนั้น ท่านผู้ชมฮะ ก็คงยังไม่แปลกฮะที่ทำไม นักสะสมหรือว่า พ่อค้า ตามช่องทางต่างๆเนี่ยยังไม่ประกาศรับซื้อนะฮะเพราะว่ายอดจำนวนการผลิต ค่อนข้างเยอะฮะหนึ่งร้อยล้านแปดแสนเหรียญฉะนั้นเหรียญนี้ปีนี้ชนิดนี้ช่องประปาก็ยังไม่ได้เปิดรับซื้อแต่อย่างใดนะท่านผู้ชมนะ ยอดจำนวนการผลิตเยอะท่านผู้ชม ต่อมาฮะต่อมา ต่อมาเรามาดู เหรียญ ห้าสิบสตางค์กาญจนาภิเษกฮะ เหรียญนี้ช่องประปาก็ยังไม่เปิดรับซื้อนะฮะเรามาดูกันวันข้างหน้าต่อไปก่อนนะฮะ จำนวนการผลิตของเหรียญยี่สิบห้า สตางค์กาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ท่านผู้ชม จำนวนการผลิตนะฮะ หนึ่งร้อยล้าน หนึ่งร้อยห้าล้านสี่แสน สามหมื่นสี่พันเหรียญ หนึ่งร้อยห้าล้านสี่แสน สามหมื่น สี่พันเหรียญนี่คือยอดจำนวนการผลิตท่านผู้ชมมากกว่าเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ด้วยซ้ำไปนะฮะฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้ใครที่สงสัยว่า ทำไมช่องประปายังไม่ประกาศรับซื้อคือผลิตออกมาเยอะท่านผู้ชมเนาะก็รอรอดูราคาดูความนิยมกันไปก่อน ต่อมาฮะต่อมา เป็นเหรียญ หนึ่งบาท ที่ระลึกกาญจนาภิเษกฮะ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทนะท่านผู้ชม ยอดจำนวนการผลิตเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสองล้าน ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันเหรียญกันเลยทีเดียวฮะฉะนั้น เหรียญวันนี้ก็ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะท่านผู้ชมนะฮะ เหรียญหนึ่งบาทก็ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะฮะคลิปนี้ถือว่ามาบอกกล่าว เล่าสู่กันฟังนะฮะ ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ กาญจนาภิเษก ราคาสองบาทฮะหรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญสองบาทกาญจนาภิเษกนั่นเอง ที่ปะปาเคยทำคลิปประกาศรับซื้อไปนะฮะก็ ถูกคอมเมนต์ถูกอะไรมาตลอดว่าประกาศรับซื้อถูกไป ว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากฮะ ปะปาก็คงจะต้อง ยอมรับ สภาพของความเป็นจริงว่าเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ เหรียญที่ปะปาเคยบอกข้างต้นว่าเหรียญที่ระลึกเนี่ยถูกเก็บสะสมถูกแลกจากชาวนักสะสมไปค่อนข้างจะ หมด ซะเป็นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเหลือในระบบหมุนเวียนนะท่านผู้ชมก็ ช่องประปาประกาศรับซื้อไปในราคาเหรียญละ ประมาณสิบห้าบาท อาจจะถึงยี่สิบบาทอะไรประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่ายอดจำนวนการผลิตก็ไม่น้อยเลยทีเดียวห้าล้านห้าแสนเหรียญฮะห้าล้านห้าแสนเหรียญใครที่ดูอยู่นะฮะ สำหรับเหรียญ ที่ระลึกกาญจนาภิเษกชนิดราคาสองบาทช่องประปาประกาศรับซื้อไปแล้วนะฮะช่องประปาประกาศรับซื้อไปแล้วสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้นะฮะ สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ก็ช่องประปาก็ยังไม่ประกาศแต่อย่างใดเพราะว่าแฟนๆรายการของประปาเนี่ยจะนิยมสะสมสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้ท่านผู้ชมสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ช่องประปาก็ คงจะยังไม่เปิดรับซื้อนะฮะ ต่อมาฮะต่อมา เหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาท ชนิดราคาห้าบาทกาญจนาภิเษกฮะ ยอดจำนวนการผลิตก็ประมาณ ท่านผู้ชมห้าสิบสองล้านนะฮะห้าสิบสองล้าน ไม่น้อยเลยนะฮะปกติแล้วเหรียญที่ผ่านใช้เนี่ยจะยังไม่มีใครประกาศรับซื้อนะฮะแต่ยังไม่มีใครประกาศรับซื้อเพราะว่า <coughs> ด้วยยอดจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวฉะนั้น หลายๆช่อง YouTube ก็นักสะสมเนี่ยร้านดังๆก็คงจะต้อง อาระแวงเป็นเรื่องธรรมดานะกับยอดจำนวนการผลิตถ้าจะประกาศรับซื้อเหรียญละ เจ็ดแปด บาทก็ต้องโดนตำหนิอยู่แล้วว่าประกาศรับซื้อถูกไปแต่ถ้าประกาศรับซื้อเหรียญละห้าสิบ เจ็ดสิบ บาทท่านผู้ชมแน่นอนฮะ รับไม่หวาดไม่ไหวฮะภาษาบ้านประปาบอกรับไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวฉะนั้นเหรียญนี้ก็ ยังไม่มีช่องทาง YouTube ช่องใดประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการนะท่านผู้ชม แต่ใครที่มีก็ลองลองส่งมาช่องประปานะฮะเพราะว่า ช่องประปานั้นอาจจะรับซื้อในระยะหนึ่งก็ลองดูนะฮะเหรียญหนึ่งก็ประมาณ สิบ บาทนะท่านผู้ชมเพราะว่าดูยอดจำนวนการผลิต ห้าสิบกว่าล้านเนี่ยประปาก็คงจะซื้อได้ในราคาเหรียญละสิบ บาทสำหรับใครที่เก็บสะสมไว้เยอะๆนะฮะสำหรับใครที่เก็บสะสมไว้เยอะๆอยากจะแบ่งปันนะฮะก็ลองดูนะฮะเหรียญละสิบ บาทแต่ใครที่ยังมีห้าเหรียญสิบเหรียญยังคิดว่าหายากยังเสียดายราคายังถูกเกินไปก็เก็บไว้ก่อนนะฮะปอปาก็คงจะประกาศรับซื้อสำหรับนักสะสมที่มีเก็บกันไว้เยอะๆจริงๆนะฮะที่พอจะแบ่งปันได้ ใครที่ยังเสียดายอยู่ราคายังถูกเกินไปก็เก็บสะสมไว้นะฮะเราไม่บังคับกันนะท่านผู้ชมเนาะโอเคนะฮะต่อมาก็ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญอ่าสิบบาทกาญจนาภิเษกฮะ เหรียญรุ่นนี้ก็ผลิตออกมาสองบล็อกนะท่านผู้ชม ผลิตออกมาสองบล็อกตามข่าวข่าวช่องทาง YouTube ก็บางช่องก็ประกาศเหมือนกันนะว่า หนึ่งร้อยแปดสิบล้านเหรียญประมาณนั้นท่านผู้ชมหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเหรียญเนี่ยผลิตทั้งทั้งบล็อกในแล้วก็บล็อกนอกนะฮะก็คือบล็อกในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ บางช่องต่างๆก็ประกาศรับซื้อสองบล็อกเนี่ยท่านผู้ชม ในราคาอาอาจจะหลายสิบหรือเกือบจะหลักร้อยแต่ช่องประปายังนะฮะช่องประปายังไม่ประกาศรับซื้อ ใครที่มีช่องทางขายก่อนก็ ก็ติดตาม อ่าลองลองซื้อขายดูนะฮะแต่สำหรับช่องประปาก็ยังไม่ประกาศรับซื้อ แต่อย่างใดฉะนั้นเข้าใจตามนี้นะฮะก็คือใครมีเหรียญ อ่าสองบาทกาญจนาภิเษกนะฮะ กับเหรียญห้าบาทนะฮะ คิดว่าราคาไม่ถูกจนเกินไปคิดจะแบ่งปันให้กับช่องของปอปาก็ลองลองส่งรูปเข้ามาทางไลน์นะฮะ ส่งรูปเข้ามาทางไลน์เราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอแล้ว เราก็ลองลองลองส่งรูปมาดู ลอง มา พูดคุยกันทางไลน์นะฮะ คลิปนี้ปอปาก็ ใช้เวลา รบกวนแฟนๆรายการมากพอสมควรเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาพบมาเจอกันใหม่ติดตามนะฮะ ใครที่ดูช่องของปอปาได้สังเกตดูว่าช่องปอปานั้นประกาศรับซื้อเหรียญอะไรชนิดอะไรราคาอะไรนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าท่านผู้ชมคลิปหน้า ไม่แน่นะฮะปอปาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ กาญจนาภิเษกเช่นเดียวกันฮะ ติดตามนะฮะแต่จะเป็นเหรียญ ห้าสตางค์ กาญจนาภิเษกซึ่งมียอดจำนวนการผลิตออกมาห้าล้าน แล้วก็เป็นเหรียญ อาโทษทีท่านผู้ชมเหรียญหนึ่งสตางค์ฮะ เหรียญหนึ่งสตางค์ก่อนดีกว่าเนาะเอาใหม่ฮะท่านผู้ชมเป็นเหรียญหนึ่งสตางค์กาญจนาภิเษกฮะมียอดจำนวนการผลิตออกมาห้าล้านเหรียญ แล้วก็เหรียญห้าสตางค์กาญจนาภิเษกเช่นเดียวกันผลิตออกมาห้าล้านเหรียญเช่นเดียวกัน แล้วก็ เป็นสิบสตางค์ ผลิตออกมาก็ห้าล้านเหรียญเช่นเดียวกันสาม สามชนิดราคานี้นะฮะท่านผู้ชม คอยสังเกตดูนะฮะ ติดตามช่องของ YouTube ต่อไปนะฮะช่องของปอปาต่อไปเพราะว่าปอปาจะประกาศรับซื้อเร็วๆนี้นะสำหรับเหรียญ หนึ่งสตางค์ ห้าสตางค์แล้วก็สิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กาญจนาภิเษกคลิปนี้ ปอปาก็คงจะรบกวนเวลาแฟนๆรายการเท่านี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบมาเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ สวัสดีครับ